ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมสั้นเองนะครับแล้วกลับมาในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผมเออวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน Fennec นั่นเองนะครับผมเป็นปืนสาย เอ็ม จี ที่บอกเลยว่าอัตราลั่นเนี่ยรองมาจากตัวของ แม็ก เทน เลยนะครับผมก่อนหน้านี้ทุกคนมันเป็นปืนที่ลั่นไวที่สุดแต่พอมี แม็ก เทน มันเนี่ยมันก็โดนแย่งตำแหน่งใช่ไหมล่ะทุกคนเออคืออัตราลั่นเนี่ยมันมีมากถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเลยนะครับผมบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยนะครับเออก็ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการแต่งปืนนะครับก็ได้มีกิจกรรมมาใหม่นั่นเองนะครับผมก็นี่เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมล็อกอินสะสมสุขคูณสองนั่นเองนะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ถ้าเราเติม ซี พี เนี่ยทุกคนเพียงหนึ่ง ซี พี เท่านั้นนะผมเริ่มต้นเพียงหนึ่ง ซี พี เท่านั้นนะครับเราก็จะได้เป็นของรางวัลข้างล่างมาหมดเลยนะครับผมก็จะมีอย่างเช่นเป็นตัวของกล่องนะครับผมนี่เป็นกล่องตัวละครตัวนี้เลยนะครับนี่แล้วก็เป็นตัวของนี่กล่องเหมือนกันนะผมเป็นกล่องของลูกพี่ใหญ่ <laughs> กามบึกมันเชียร์โอ้โห แล้วก็จะเป็นตัวของกรอบรูปนะครับผมแล้วก็เป็นกล่องของอ่าตัวนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะจะมีตัวของกระเป๋าระดับม่วงนะครับผมนี่เลยนะครับเออแล้วก็สำหรับใครที่ไม่เติมผมก็ได้เหมือนกันนะจะได้เป็นของข้างบนนะผมก็จะมีเป็นกล่องตัวละครตัวนี้เลยนะผมเป็นหุ่นยนต์เหล็กนะทุกคนเออบอกเลยว่าโคตรเท่เอาเรื่องจัดนะทุกคนก็ใครที่อยากได้ของรางวัลสวยๆอย่างเช่นกรอบรูปตัวละครอ่าในกล่องเอาไว้สุ่มอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถเติม ซี พี กันได้นะผมเติมเพียงหนึ่ง ซี พี เท่านั้นนะแค่หนึ่ง ซี พี เราจะได้ของมาหมดเลยนะครับผมแล้วก็ล็อกอินให้ครบเจ็ดวันนะครับก็จะได้ของมาเลยนะครับผมใครอยากได้อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะครับผม แล้วก็นะครับผมจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งนั่นเองนะครับผมมีกิจกรรมล่ากุญแจแลกไอเทมนั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับผมก็ผมได้สุ่มมาแล้วนะทุกคนเออก็จะมีอ่าของรางวัลเนี่ยจะมีปืนระดับ Legendary ด้วยนะผมเป็นตัวของปืน อาร์ เก้าสิบ นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะผมนี่เป็นตัวละครใส่ฮูสีเขียวนะครับผมแล้วจะมีนี่เป็นตัวของ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ บี เค ห้าเจ็ด นะครับผมปืน บี เค ห้าเจ็ด นะครับแล้วก็ปืน แอล เค ยี่สิบสี่ นะครับผมปืน เอ็ม เอส เอ็ม ซี นะครับแล้วก็เป็นตัวของอ่าสติกเกอร์ทุกคนอ่าสเปรย์นะครับผมเออสเปรย์ระดับ Legendary เลยนะทุกคนแล้วก็ calling card นะครับผมคือปืนเนี่ยเป็นปืนระดับม่วงหมดเลยนะครับผมแล้วก็ฝั่งเนี้ยจะมีของที่อ่าใช้หนึ่งอย่างก็คือใช้เปิดนะครับผมฝั่งด้านซ้ายนะครับก็คือจะเป็นตัวของกุญแจนั่นเองนะผมนี่กุญแจตรงนี้เลยนะครับก็คือถ้าเราได้กุญแจมันเนี่ยเราจะได้ ไปสุ่มฝั่งด้านซ้ายทีหนึ่งนะครับผมก็คือถ้าเราซื้อแบบหกช่องเนี่ยทุกคนกดแบบหกช่องนะครับผมแล้วก็จะการันตีได้ของฝั่งซ้ายหนึ่งชิ้นแน่นอนนะครับผมเพราะจะได้ตัวของกุญแจแน่นอนนะครับผมอ่าใครอยากได้ปืนสวยๆตัวละครสวยๆมาจัดกันได้นะครับผมอ่าแล้วก็ยังมีอย่างหนึ่งนะครับผมนะที่มาใหม่ภายในวันนี้เลยนั่นคนเป็นตัวของตู้นั่นเองนะครับผมเป็นตู้ของปืน ซี อาร์ ห้าหก เอ Max นั่นเองนะครับผมเป็นแบบ อืมเดี๋ยวขอดูเอฟเฟกต์อีกรอบนึงปึ๊บออกแนวน่ารักเลยนะเนี่ยโอ้โหดูดิทุกคนออกมาแนวน่ารักเลยเนี่ยดูดิแต่เอาจริงๆก็โหดน่ะไม่น่ารักน่ะเออเอาเรื่องจัดทุกคนดูดิโคตรเท่เลยว่ะปากกระบอกปืนคือแบบเท่มากๆเลยนะครับผมอุ้ยเท่มากๆเลยนะเนี่ยโอ้แล้วก็ตัวละครเนี่ยคือแบบ เท่สุดอะไรสุดอะทุกคนดูดิเป็นน้องหมา <laughs> เป็นหัวน้องหมาทุกคนเออแล้วจะเป็นนี่เลยเป็นตัวของกระเป๋านั่นเองนะครับผมแล้วก็ขวานนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นตัวของ skin รถ rally car นะผมหรือรถอีโวแหละทุกคนนี่โคตรสวยแล้วจะเป็นตัวของท่านั่นเองนะผมเป็นท่าอ่ากอดตุ๊กตาแล้วทุกคนนี่นี่อ้าวน่ารักเฉยแล้วก็เป็นตัวของรูปเองนะครับผมนี่เลยโอ้โหอวตารทุกคนแล้วก็ legendary นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวของปืน ดี แอล คิว สามสิบสามนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นตัวของระเบิดนั่นเองนะครับนี่เลย อุ้ยระเบิดมันสวยเนี่ยระเบิดโคตรสวยเลยสวยจัดแล้วก็อย่างท้ายนะผมเป็นตัวของ calling card เองนะครับโอ้โหทำไม calling card มันดูแบบ มันจะน่ารักหรือข้างมันจะโหดทีวะเพราะว่าอ่าข้างหน้าเนี่ยมันน่ารักก็จริงแต่ข้างหลังนี่โคตรโหดเลย <laughs> ดูฟันมันดีทุกคนเออก็ใครอยากจัดนะผมตัวละครเท่ๆน่ารักน่ารักอย่างนี้หรือว่าเปิด ซี อาร์ ห้าหก โคตรเท่อย่างนี้นะคนก็สามารถมาจัดกันได้นะครับผมเออก็เริ่มต้น ยี่สิบ ซี พี นะครับสามารถมาจัดกันได้นะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซ่าซีเฮดนะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซ่าซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้าโหลดเอาปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin ที่ผมใช้คือ skin นี้เลยนะครับผมเป็น skin Fennec ตัวนี้เลยแล้วก็ใส่เป็นตัวของ skin diamond นะผม skin พาร์ทนะแล้วก็มาใส่ diamond นะครับผมเอออันแรกนะครับใช้เป็นตัว Magnetic Suppressor นะครับผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยทุกคนคือตัวอ่าลำกล้องปืนของผมเป็นตัว เอ็ม ไอ พี Extended Light Barrel นั่นเองนะครับผมตัวนี้จะทำให้เราอ่าแม่นยำขึ้นนะครับผมแล้วก็ระยะยิงเนี่ยเพิ่มขึ้นระยะ damage เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนนะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยทุกคนคือตัว โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นั่นเองนะครับจะทำให้เราซูไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยทุกคนคือตัว magazine นะผมเป็น Extended Mag A นั่นเองนะผมก็เพิ่มกระสุนมาสิบนัดเป็นสี่สิบนัดนะครับผมจะปกติเป็นสามสิบนัดนะทุกคนก็จะเป็นสี่สิบนัดนะครับเมื่อใส่แม็กนี้นะครับ ชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้ายนะทุกคนผมใส่เป็นตัวของอ่ากิฟหลังที่เป็นกิฟตัวลดแรงดีดแนวตั้งนะครับผมตัวนี้น่าจะช่วยในการอ่าลดแรงดีดแนวตั้งแหละทุกคนเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับของแต่งปืน Fennec ของผมนะครับผมเออก็ปืน Fennec นะทุกคนเป็นปืนที่ตอนแรกก่อนที่จะมี แม็ก เทน นะครับผมเป็นปืนที่อัตราลั่นเยอะสุดแต่ตอนนี้นะครับผม ได้อ่าเป็นรองของ แม็ก เทน แล้วนะครับผมก็ห่างกันเก้าหน่วยนะครับผมทั้งหมดเก้าหน่วยนะครับเก้าหน่วยเนี่ยเอาจริงๆมันก็ถือว่าเยอะนะทุกคนเออถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมแต่เราต้องไปดูใน gameplay จริงนะทุกคนว่าปืนมันจะเวอร์ขนาดไหนนะทุกคนเออก็ไปกัน มาทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมผมได้เป็นด่านตัว Shophouse เองนะครับเออมาจังหวะนี้เอาแฟดไปก่อนเลยมามีคนมาหรือเปล่าเฮ้ยไม่มีคนโดนแฟดเลยได้โอ้โหคอนปลาสวนออกมาปึ๊บปาดหน้ามาอู้สองตัวตายหนึ่งปึ๊บอีกตัวนึงไม่ทันว่ะทุกคนโอ้โหโดน แม็ก เทน ลูดอ่ะคือปืนมันเข้าไวก็จริงนะผมแต่มันมี แม็ก เทน ที่มันไวกว่าทุกคนเออคือ แม็ก เทน มันอัตราลั่นไวกว่านี่ไงตายไปดิแต่ว่าถ้าจะวัดกันระยะกลาง Fennec มันจะได้เปรียบกว่านะผมเพราะว่าระยะยิงเนี่ยมันเยอะกว่าทุกคนนี่ไง hip fire โชว์มาหนึ่งทีโหเล็งเข้าหัวไปเอ้ยตัวหนึ่งมาจากไหนครับเนี่ยเกินไปไหมโอ้โหคือ Fennec เนี่ยระยะกลางนะทุกคนมันค่อนข้างที่จะ damage drop น้อยกว่านะครับผมเออค่อนข้างจะดีกว่านะทุกคนในระยะกลางนะนี่ไงโดนแฟดแล้วโดนแฟดก็ตามดิครับวัยรุ่นไม่รู้ว่าโดนแฟดหรือโดนคอนนะนะ มาดิเฮ้ยตรงนี้เงาแวบๆตายไปโอ้โหดูโคตรเวอร์โคตรเอาคอนไปอีกตัวนึง แม็กเทนจะวัดเหรอโอ้โหเขาวัดว่ะทุกคนแม้คือแม็กเทนอ่ะมันลั่นไวอ่ะทุกคนเออมันลั่นไวกว่าแล้วก็ damage เนี่ยก็ในระยะใกล้ก็พอๆกันนะครับผมเลยตู้แม็กเทนค่อนข้างยากเนาะสำหรับ Fennec นะแต่ถ้าระยะกลางก็พอสู้ได้อยู่นะผมเออมาเด้อยู่ไหนกันครับไอรอนไม่โผล่ไม่มีเฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ยผมหลุดมาถึงหลังบ้านแล้วนะเนี่ยเอ้ยตัวนึงตายไปโอ้โหเต็มหัวไปดิครับก็เต็มหัวไปดีครับแล้วก็ Fennec เนี่ยค่อนข้างจะนิ่งกว่า แม็ก เทน นะครับผมเออมันนิ่งกว่าเยอะเลยแหละทุกคน แม็ก เทน มันจะสายเยอะกว่านะครับผมมาเด้อยู่ไหนโอ้
Oh no. Oh no.
Oh no, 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 no.
กลางโอ้ sniper โอ้โห ทั้ง แม็ก เทน ทั้ง sniper ไม่รู้ผมจะหลบตัวไหนก่อนดีอย่างชอบเลย ไปเอาแฟดไปมีคนโดนไหมโบ๊ะโอ้โหเน้นเน้น เพื่อนน่าจะฆ่าได้นะน่าจะได้แหละเหมือนจะมีตัวนี่ไงตัวนึง sniper อ๋อ sniper อ๋อเป็นไงล่ะเฮ้ย B โอ้โหเกือบไปเกือบไปนิดนึงโอ้โหไม่ได้เฮ้ยมาไงเนี่ยจะวัดอ่ะโอ้โหเอาตัวไหนก่อนดีเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะปึ๊บนี่ตายไปดิโอ้โห บอกเลยว่า ปืน Fennec เนี่ยวัดกับ ซี บี อาร์ ระยะใกล้ได้ดีมากเลยนะผมคือมันสู้ได้ง่ายนะทุกคนเพราะว่ามันลั่นไวกว่านะเออปืนไหนลั่นไวกว่าระยะใกล้คือได้เปรียบกว่านะผมเออมาดิปึ๊บ คนอยู่ไหนอะเอ้าคนหายเอ้า โผล่มาจากไหนครับเนี่ยโอ้โหเกินปุยมุ้ยมาดิครับอยู่ไหนกันเอ้ยโอ้โหเขาไปบ้านเราอะเขาไปซีอะทุกคนอยู่ไหนวะเอ้ยมาตัดหน้าไปอย่างก็ตายไปดิเป็นไงล่ะโอ้โหตายอย่างไวอะทุกคนเออคือปืนมันลั่นไวรองมาจากตัวของ แม็ก เทน เลยนะครับผมอัตราลั่นโคตรเยอะนะครับเฮ้ยสองตัวไปไหนเจ็บคู่เดี๋ยวเจ็บไปตัวหนึ่งไม่ใช่เจ็บคู่โอ้ยลูกซอง ผมโดนลูกซองชาร์จอะทุกคนโอ้ยเกินไปลูกซองชาร์จไวเกินทำไมตรงนี้มี smoke เหมือนจะมีคนเลยไหนป่ามาปุ๊บโอ้โหเกาะเพชรด้วยไปไหนไปรุ่น ตายไปดิไม่เป้าอีกตัวนึงตายไปโอ้โหโคตรเวอร์โคตรเอาอีกตัวนึงเอาดิตายโอ้โหเป็นไงล่ะเก็บสามแบบรอๆเก็บสี่เลยละกันโอ้โหผมโดนฮอแล้วเขาเปิดฮอตอนนี้ล่ะ <laughs> เขาเปิดฮอตอนจบเกมโอ้โหก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับผมก็สกอร์เจ็ดสิบห้าต่อหกสิบสามนะทุกคนได้อยู่อย่างน่าอยู่ไหวตึงไหวชิวทุกคนเออมาบอกเลยว่า Fennec อย่างพร้อมโคตรพร้อมบวกเออมาใครก็ได้ยกเว้น แม็ก เทน กับลูกซองนะ <laughs> ตัวไหนก็ได้ยกเว้น แม็ก เทน กับลูกซองนะตัวอื่นดับวัดได้หมดอ่ะทุกคนตรงนั้นอ่ะอืมเอาเรื่องจัดไปช็อกอาซีจะไปไหนตายไปดิโอ้โหตอนช็อกอาซีพามั่ว ตกลงไม่รู้จะไปหน้าไปหลังแล้วผมก็โดนเธอไม้ติดตัวตายโอ้ อะไรครับเนี่ยไป วิ่งมาแล้วปาฮอนคูไปก่อนเลยจังหวะนี้มาป้าคนอยู่ไหนเอ้ยเดี๋ยวผมเข้าบีก่อนก็แล้วกันเข้าบีเลยเข้าบีไหนอยู่ไหน เพื่อนปา smoke ทำไมเพื่อนปา smoke แล้วมาช่วยเราเข้าด้วยนะเพื่อน <laughs> โอ้โหอุ้ยเธอไหมเธอไหมตายตายตายกูรอดได้ไงวะผมรอดได้ไงครับเนี่ยเฮ้ยบีไปไหนโอ้โหเพื่อนถ้าจะลุมสามคนขนาดนั้นไม่ต้องเหลือให้ผมก็ได้นะจริงๆโอ้ยมาเด้อืมอ่ะชึบชึบ step จุก step จุกตายผมโดน assist โอ้โหใครร้ายผมครับเนี่ยคือมันยิงแบบใกล้ตายแล้วอะไรเพื่อนมาล้านะโอ้โหอุ้ย Predator ลงตรงนี้ได้ตัวเดียวทุกคนเฮ้ยนึกว่าจะได้สองโอ้อะไรวะเพิ่งลุกมาโดน แม็ก เทน ลูสละโอ้โหเกินไปเกินไป มาเอาฮอนคูไปอยู่ไหนกันจังหวะนี้อยู่ไหนกันเอ่ยไม่มีคนเลยนี่ไงไกด์เอาดิโอ้โหโคตรเจ็บโอ้โหสามตัวเรียกเพื่อนมาเฉยเลยเดี๋ยวไปไหนแล้วอะเอาสามตัวหายมันเลยเฮ้ยตรงนี้ตัวนึง แม็ก เทนเหรอ แม็ก เทนเหรอเอาสิ โคตรเอาโคตรเวอร์เอาไส้มาอีกเปล่าเฮ้ยใครวิ่งสวนเมื่อกี้โอ้โหเพื่อนเก็บไปหมดแล้วอะทุกคนอยู่ไหนเอ่ยเข้าไปเอว่ะอุ้ยแล้วเขาเปิด swarm ด้วยไปไหนโอ้ยอีกตัวนึงอื้อหือยิงไม่ทัน <laughs> กำลัง reload อยู่ยิงไม่ทันโอ้โห Temper อัดหน้าเหลือเชื่อ เขา Temper ยัดหน้าผมเฉยเลยโอ้เกินมุยมุยโดนธนูด้วยเฮ้ยทำไมผมโดนทารุณอย่างนี้ครับเนี่ยเอาแฟดไปจังหวะนี้อยู่ไหนกันเอ่ยอืมมีเปล่าไม่โอ้อุ้ยหลังเข้าหลังเข้าเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะวิ่งก่อนจูก่อนโอ้โหโดนหลังเข้าล่อซะเกือบแตกอือโดนแม็กเทนยิงอ่ะทุกคน โอ้โหถ้าแต่ถ้าอ่ามีอย่างหนึ่งนะผมถ้า Fennec ได้เปิดก่อนเนี่ยก็มีโอกาสที่สามารถสู้กับ แม็กเทน ได้นะผมแต่ถ้า แม็กเทน เปิดก่อนนี่เราจะสวนกลับยากนะผมอย่างนี้เป็นไงล่ะเห็นไหมหรือถ้าเขาพลาดนะทุกคนเราก็มีโอกาสที่จะสวนเขาได้นะครับผมเออค่อนข้างที่จะต้องใช้ step นิดนึงนะผมถ้าจะเจอกับ แม็กเทน นะเออมาอุ้ยนั่นไงโดนอะไรครับเนี่ยแม็กเทนโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำเลยโดนแม็กเทนยิงหลังซะละโอ้โหเกินปุยมุยมาเฮ้ยบีต้นซามาแล้วพร้อมเกาะเพชรโอ้โหกี่ตัวเนี่ยลงไปเฝ้ารากมะม่วง <laughs> ลงไปเฝ้ากับป้อมปืนอ๋อเหลือเชื่อเกินไปหรือเปล่าเอ้ยไปไหนไปรถตายไป เข้ามาซ้อนอีกตัวหนึ่งว่ะทุกคนโอ้โหยิงแล้วซ้อนยิงแล้วซ้อนเลยว่าเกินไปหรือเปล่าก็จบเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์ ร้อยห้าสิบต่อหนึ่งร้อยแปดนะครับผมเออนี่ลองแคนก็แบกไปนะครับผมดู อย่างเวอร์ยังเอานี่ช็อตปาเทอร์ไม้โอ้โห รู้เลยนะกอบเพชรวิ่งตัดหน้ารู้เลยว่าใครอ่ะคือรู้จัดจัดว่าใครอ่ะผมแน่นอนอ่ะไม่เกี้ย <laughs> กอบเพชรวิ่งไปตัดหน้าขนาดนั้นมีอยู่คนเดียวใช้เรือลาบอยู่นะโอ้โหเกินไปไหมไปทุกคนเดี๋ยวไปดูสกอร์แล้วก็ kill ของผมกันดีกว่านะครับผมผมได้แต้มมาทั้งหมด สี่พันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมโอ้โห ค่อนข้างเอาเรื่องใช้ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าอย่างเอาเรื่องนี่เป็นไงล่ะเปิดสมุดมาโดนอะไรไม่รู้ <laughs> โดนมือใครไม่รู้ผมก็บวกไปทั้งหมดสี่สิบเจ็ดนะครับผมเออไปเดี๋ยวไปดู kill ผมกันผมก็ได้ kill ไปทั้งหมดยี่สิบสี่ kill นะครับผมโอ้โหเกินปุยมุ้ยก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมถามว่า Fennec เล่นได้ไหมมันก็อยู่ในเกณฑ์อ่าปานกลางนะทุกคนอ่าปานกลางถึงปานกลางถึงกับดีนิดๆนะทุกคนไม่ถึงกับดีเวอร์อะไรขนาดนั้นก็เพราะว่าอ่ามันจะเป็นรองตัวของ แม็กเทน อยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าได้เปิดก่อนนะถ้าอันนี้ได้เปิดก่อนหรือว่าคนที่เล่น แม็กเทน เนี่ยเขายิงแบบยิงเราไม่โดนเนี่ยเสียจังหวะเนี่ยคือเรามีโอกาสที่จะสวนได้เยอะมากเลยนะผมก็คือปืนมันอัตราลั่นรองลงมาประมาณสิบ สิบกว่าหน่วยนะทุกคนเออแต่ว่า ถ้าเรื่องถ้าจะยิงกันจริงๆนะทุกคน Fennec เปิดก่อน Fennec มาเปิดก่อนประมาณเม็ดสองเม็ดก็ยิง แม็กเทนชนะแล้วนะครับผมเออก็มันห่างกันไม่เยอะทุกคนมันแบบสูสีสูสีกันเลยอะทุกคนเออก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากให้ผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล